อัปเดตข่าวลิซ่ารอบเช้ากันค่ะลิลลี่ เช้านี้ลิลลี่ช่วยพูดพร้อมกันดังๆสิคะว่าเป็นลิลลี่นี่มันสนุกจริงเว้ย เพราะล่าสุดนะคะลิซ่าชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟคิวปิดที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ยอมใจเลยอะอยากกราบแทบตักลิซ่าเลยนะคะ ชีเสิร์ฟทุกเทศกาลไม่เกินจริงค่ะ ไม่เคยปล่อยให้ลิลลี่ต้องเดียวดายเลยนะคะ แม้ตัวเองเนี่ยจะทำงานอย่างหนักก็ไม่ลืมที่จะเสิร์ฟค่ะ ชุดจึ้งหุ่นจึ้งผมจึ้งขนตาติดปีกสุด very จึ้งเลยนะคะ ปีกที่หลังก็มาคันศรก็ต้องมีเก็บทุก detail เลยก็ว่าได้ค่ะ ค่ายไหนก็ทำไม่ได้นะคะ วาย จี ดูงานหน่อยนะ เพราะรูปในอัลบั้มที่ปล่อยออกมาเมื่อวานนี้ที่ลิซ่ายืนจะตกขอบอยู่แล้ว ก็แพ้ไปเลยค่ะ คิวปิดลิซ่าเช้านี้คือที่สุดค่ะ ช่วยไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะคะ ไอ จี ลิซ่าจะได้เปิดการมองเห็นเลิกพังสักทีค่ะ และเมื่อคืนนี้นะคะ ทางคิดได้ปล่อย teaser แคมเปญของลิซ่าออกมาค่ะ ในคอลเลกชัน Spring สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะเปิดตัววันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เวลา สามทุ่มของประเทศไทยค่ะ เตรียมตัวกระเป๋าฉีกกันได้เลยนะคะลิลลี่ เพราะไม่ใช่การ collab ธรรมดาทั่วๆไปค่ะ เนื่องจากครั้งนี้นะคะลิซ่าเป็นคนออกแบบเองค่ะ มีส่วนร่วมในทุกๆกระบวนการนะคะ ซึ่งตอนนี้ฟอนต์โลโก้แบรนด์ก็ได้เปลี่ยนไปแล้วด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าใช่ลายมือของลิซ่าไหมนะคะ และคืนนี้อาจปล่อย spoil เพิ่มออกมาอีกค่ะ อย่าลืมไปเพิ่มยอดวิวกับทางแบรนด์ด้วยนะคะ และข่าวต่อมาเหมือนว่าตอนนี้ลิซ่ายังอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ มีคนเจอลิซ่าอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในอินโดนะคะ ตามแคปชั่นนะคะ ระบุว่าฉันบังเอิญเจอลิซ่าที่ห้างกำลังช้อปปิ้งอยู่ที่ไนกี้ จะเห็นได้ว่าการ์ดนะคะถือถุงไนกี้แบบจุกๆเลยค่ะ สมมง partner คนใหม่ของไนกี้เวอร์ feel คุณหนูมาช้อปปิ้งคลายเครียดหลังจากที่ถ่ายหนังมาเสร็จนะคะ ลิลลี่อินโดดีใจกันยกใหญ่เลยค่ะ เพราะได้ข่าวมาว่าลิซ่าจะอยู่ถ่ายทำที่อินโดถึงมีนาคมเลยนะคะ แต่แต่แต่ข้อความนั้นนะคะทำให้บิงสั่นลิลลี่ไทยอินเตอร์สั่นกันใหญ่เลยค่ะ เพราะบิงนะคะอยากให้ลิซ่าเนี่ยไปรวมกับวงช่วงโปรโมทเพลงที่จะปล่อยออกมาสิ้นเดือนกุมภานี้ค่ะ ส่วนลิลลี่ก็หวังอยากให้ลิซ่าเนี่ยไปงานประกาศรางวัล แซก Award ในวันที่ สอง มีนาค่ะ เพราะน้องเนี่ยเข้าชิงรางวัลใหญ่ค่ะ ถ้าชนะจะได้รางวัลทุกคนเลยนะคะ แถมมีตรีมงานเป็นปีแรกอีกด้วยค่ะ มาลุ้นงานนี้กันนะคะ เพราะนักแสดง The White Lotus เนี่ยลงการ์ดเชิญกันหมดแล้วค่ะ เหลือลิซ่าคนเดียวอีกแล้วค่ะที่ชอบเซอร์ไพรส์ลิลลี่นะคะ สงสัยครั้งนี้นะคะลิซ่าต้องแยกร่างแล้วล่ะค่ะ คนต้องการตัวกันเยอะมาก แล้วทุกคนอยากเห็นลิซ่าไปงานไหนมากที่สุดมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ข่าวต่อมาขอแก้ข่าวสักนิดนึงค่ะ รูปที่ปล่อยออกมาเมื่อวานนี้เป็นรูปจริงๆนะคะ ไม่ใช่ เอ ไอ ค่ะ ทาง Blackpink ปล่อยออกมาเองค่ะ เป็นรูปที่อยู่ภายในอัลบั้มค่ะ ปล่อยออกมาแบบจุกๆนะคะ ไม่มีการเบลอใดๆทั้งสิ้นค่ะ ไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรกันแล้วนะคะ ลิซ่าสวยฉ่ำไม่ tomboy ค่ะ ใครใครซื้อก็ซื้อนะคะ ใครอยากสนับสนุน วาย จี ก็เชิญตามสบายเลยจ้า ข่าวสุดท้ายค่ะ ล่าสุดทางแบรนด์ชิเซโดได้ปล่อย ad ใหม่ต้อนรับวาเลนไทน์นะคะ ลิซ่าเหมือนรูปปั้นมากเลยนะคะ ในช่วงตอนแรกของคลิปนะคะ ตอนที่ลิซ่ายังไม่ขยับตัวสวยฉ่ำ glow เหมือนไม่มีอยู่จริงเลยค่ะ อย่าลืมไป engage เพิ่มยอดวิวให้ทางชิเซโดกันเยอะๆนะคะ และสำหรับเช้านี้นะคะ ช่วยกันไป stream เพลงให้ลิซ่าใน Alter Ego ด้วยค่ะ ยอดรายวันลดลงหนักมากเลยค่ะ จัด playlist ไว้ให้แล้วนะคะ แปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์อีกเช่นเคยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ